โอเคครับผมนั่นนี่อยู่ที่ อี พี สิบเก้า นะครับผมเกี่ยวกับ All Star Tower Defense นะครับตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับทุกคนไม่รู้จะทันหรือเปล่านะแต่ขอกำลังใจในการลงหน่อยละกันครับน้องๆหนูๆนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมกดอะไรก็ได้กดไปเถอะครับมันได้ฟรีขออย่างเดียวอย่ากด dislike ก็พอนะครับน้องๆเออ ไม่มีอะไรจะมากมายนะน้องๆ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 พูดนะครับผมผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมให้ซานต้าแล้วเข้าทันเยี่ยมอย่างนี้ต้องให้ตัวละครบ่อยๆแล้วถึงจะเข้าทัน นะครับผมระบบมันจะแบบ โดมิ Dominator ครับผมนะใช่แต่มันจะ fast เจ็ด fast แปดนะเฮ้ยเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> หาไม่เจอครับเซิร์ฟวีใน YouTube ครับวิธีเข้าเซิร์ฟวีก็ปัดขวาคลิกลิงก์ครับผมวิธีเข้าเซิร์ฟวีพี่น้องชายก็ปัดขวาคลิกลิงก์เลยครับผม ใช่เข้าเซิร์ฟวีพี่มาเลยครับ เข้าง่ายๆนะน้องชายเข้ามาเลยง่ายๆเข้าเซิร์ฟวีมาเลยงับ สวัสดีครับฉลามมาชอบงูงับแต่ผมมาชอบงับคุณ ไม่รู้พูดทำไมแต่ที่รู้พูดไว้ก่อนเผื่อเท่ โอเค มาต่อครับผม อ่ะโอเคครับผมแล้วนี่ก็คือบอกคนดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้ อี พี สิบเก้า นะครับผมตอนนี้ผมได้ซานต้ามาช่วยนะครับในการหาเงินอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาก็ขอบคุณมากนะครับคนดูจากเซิร์ฟบีมหาเทพแบงแบงนะใจดีกันทุกคนเลยนะทุกคนนะครับก็ใครไม่มีเพื่อนเล่นก็สามารถมาเล่นในเซิร์ฟบีมหาเทพแบงแบงได้เด้อ นะครับผมหรือไม่ก็ วิธีเข้าเซิร์ฟวีก็คือใน YouTube เลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงแบงนะครับเซิร์ฟวีก็จะอยู่ใน YouTube เลยนะครับผมอยู่ใต้ลิงก์ใน YouTube เลยครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมจะใส่ไว้ให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับแล้วผมก็จะ stream เกมทุกวันด้วยนะใครไม่กดติดตามผมบอกเลยว่าพลาดใครไม่สนับสนุนผมบอกเลยว่าพลาด นะครับผมอ่ะแล้วตานี้น้องพีเอาอะไรมา โดฟามิงโก้อะโหดปะโหดปะโดฟามิงโก้โหดปะ เออโหดไหมโหดไหม โหดไหมโหดไหมโหดไหมโดฟามิงโก้โหดไหมโหดไหม รอดูรอดูนะฮะเออ นะครับสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าตึงหรือเปล่านะฮะแต่ผมบอกว่าตึงตึงแน่ๆผมว่าน่าจะตึงนะ หมายถึงโดฟามิงโก้เหรอผมเนี่ยแหละตึงจวดตึงจัดเอ้ยลืมกดคูณสองเลยโทษที ลงตัวต้นเกมกันหน่อยครับ นะครับลงตัวต้นเกมกันหน่อยงับ อะไรนะอะไรนะคนดู ผมไม่ชอบคุณงับแต่ผมไม่งับชอบคุณ นะสวัสดีงับ โอเค บอกเลยว่าตุ้มเดียวหายอะ บอกเลยว่าตุ้มเดียวหายแต่บอกคนดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ซานต้าสามารถเสกไปทั้งหมดแปดตัวได้นะ พี่อยู่ในดีไหมครับไม่ได้อยู่ครับไม่ได้เข้าดีครับ อ่าพี่ครับผมเข้าดีไม่ได้ครับมันบอกว่าลิงก์หมดอายุใช่ครับตอนนี้ดิสหมดอายุครับ เอ้ยฝนตกเหรอคนดู ฝนจะตกแล้วว่าคนดู โหดกว่าพี่ก็พอ โอ้ยเกินเบอร์นะไอ้นี่เกินเบอร์อีกแล้วนะ กันนะเกินเบอร์เขียนไงวะคนดูเกินเบอร์นะ อ่ะ พี่ผมเข้าเซิร์ฟบีพี่ไม่ได้เซิร์ฟบีพี่อยู่ในยูประตูครับน้องชายก็พิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์เลยครับผม พิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์ก็จะอยู่ในยูประตูแหละเข้าไปดูได้นะครับ บอกเลยว่าตึงๆนี่อัพ ทีนี้เรามีตังค์เราก็อัพซานต้าครับหรือไม่เราก็พอเรามีสามร้อยยี่สิบเราก็เอ้ยขายไม่เออไม่ขายไม่ขายเราลงตรงนี้ก็ได้ไม่ได้ไม่เกะกะเพื่อนเรา นะครับเราก็ลงหลายๆตัวครับผมถ้าเรามีตังค์เนี่ย เนี่ยเราก็ลงมาลงให้หมดเลยก็ได้แปดตัว นะฮะเฉลี่ยสองสี่หกเจ็ดนะผม เนี่ยครบแปดตัวใช่ปะครบแปดตัวเสร็จเราก็มาอัพตัวนี้ครับผม ใช่ใช่ไม่ยากครับผมไม่ยาก ก็บอกแล้วว่าผม เกิน มา อ่ะโอเคครับผมสองอืม สี่พันสองโอ้จะเอาเงินที่ไหนอัพอะครับสี่พันสอง <laughs> เอาเลยครับเราอัพนี้ก็ได้ อัพนี่ครับมันจะเป็นซานต้านะทุกคน นี่ ตึงๆบอกเลยว่าซานต้าตึงๆ อัพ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  นะอ่า Good Sky เอ้ยชื่อเพราะว่ะ Good Sky Good Sky แปลว่าดีดีดีเพื่อนใช่ไหมดีเพื่อนเพื่อนดีใช่ไหมเพื่อนไม่ดีอ่ะเพื่อนหักหลังเราตลอด เพื่อนแทงข้างหลังเราอะไรอ่ะตัวโดฟามิงโก้นะครับนั้นนอน ดูดิครับเวลสี่สิบสามตีแค่เจ็ดพันนะครับการโจมตีก็เจ็ดเจ็ดวิอะครับนั้นนอน โอ้โห เอ้ยเอฟเฟกต์มันเท่ว่ะมันเหมือนแมงมันเหมือนไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย ที่มันไปใหญ่ไปข้างบนแล้วก็ยิงชิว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 อย่างเงี้ยเท่นะผมว่าเท่นะเออ skill มันเท่อยู่นะ แต่มันก็สู้ผมไม่ได้หรอกผมหล่อกว่า เออเขาบอกเลยว่าผมตึงกว่าใช่ไหมล่ะ เออ ตอนนี้ก็สามพันสองนะ ไม่รู้ว่าจะอัพหรือเปล่าถ้ามีตังอัพก็อัพถ้าไม่อัพก็ไม่ต้องอัพ แค่นั้นแหละคนดูพูดแค่นี้ โอเค wave สามสิบสองแล้วอัพ อัพตันได้พันแปด ผมอยากให้พี่รีวิวรอได้ครับเดี๋ยวรีวิวให้ครับ รอเจ้าเสือเหรอ ไปดูได้นะวันนี้เพิ่งลงคลิปใหม่ไปเอง เดี๋ยวลงทยอยลงให้หลายๆคลิปครับน้องชาย ต้องขอโทษทุกคนด้วยพอดีว่าพี่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะหลายคน เดี๋ยวพี่ก็จะทยอยใส่เลยครับแต่ต้องรอผู้ติดตามครบก่อนนะถึงจะใส่ได้นะ ไม่งั้นพี่จะโดนลิขสิทธิ์นะครับต้องขอโทษเรื่องเอฟเฟกต์หรือตัดต่อไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยนะดูกันแบบ real ๆนะครับผม นะใส่ได้ที่ถ่ายได้เท่าที่ใส่ได้นะครับน้องชาย อ่ะ โอเค บอกเลยว่าตุงตุง บอกเลยตรงๆว่าเธอลืมฉันแล้วฉันไม่อยากลืมเธอหรอกแต่เธอลืมฉันแล้วตึงตึงตึงโป๊ะ พอได้ร่างนี้ใช่ไหมครับเราก็อัพพ่อบูมาพ่อบูมาใช้เงินสามหมื่นสามนะไม่เป็นไรเราไปอัพซานต้าก่อน นะครับผมเราไปอัพซานต้านะจริงๆซานต้าผมแนะนำให้เป็นหนึ่งเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะทุกคนมันจะได้เงินเยอะมาก แต่นี้เลเวลหนึ่งครับเลเวลหนึ่งมันจะได้เงินอยู่ประมาณหลักพันพันห้าครับได้ประมาณพันห้า แปดตัวนะแปดตัวก็ได้ประมาณหลายบาทอยู่ครับ wave หนึ่ง ก็พันห้าพันห้าพันห้าหกสี่ตัวก็หกพันนะน้องชาย ก็ได้ประมาณหมื่นสองครับผมหมื่นสองนะต่อ wave นะครับ ใช่ใช่ เอ่อถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้เงินเยอะอยู่ครับ อัพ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 ทีนี้เราครบแปดตัวแล้วใช่ไหมทุกคนแก๊งซานต้าผม แก๊งซานต้าเสร็จแล้วก็รออัพสปีดวากอนไม่ใช่สปีดวากอน <laughs> บูมาครับผมประมาณนี้ มันปล่อยเส้นได้ใช่เหรอมันปล่อยใยมันไม่ปล่อยเส้นได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอาไหนกระโดดดิ กระโดดดิวัยรุ่น เออมันปล่อยใย อ่ะมันมาจากเรื่องวันพีซนะทุกคน โอ้โหมีฮอกโชยอะลูกรักพี่นะมันปล่อยไปมันปล่อยใยมาจากก้อนเมฆใช่ไหมมันปล่อยใยมาจากก้อนเมฆ แล้วก็ยิง โคตรเท่ครับไม่อยากจะโม้ นะไม่อยากจะโม้นะทีนี้เราก็อัพได้ละทีนี้เรามีตังค์ อ่ะ อะไรนะครับ อ่าพี่ครับผมขอเซิร์ฟวีนะครับเซิร์ฟวีในยูประตูครับ อ่าพิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์ครับ พิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์ในยูประตูครับแล้วก็กดติดตามพี่แล้วเซิร์ฟวีจะอยู่ในช่องแชทนะครับต้องอยู่ในช่องแชทนะครับจะอยู่ตอนนั้นแหละเข้าไปดูได้ นะ ผมกดลิงก์แล้วมันไม่เข้า map อะครับต้องดูวิธีเข้าเซิร์ฟวีครับ ต้องดูวิธีการเข้าเซิร์ฟวีของมหาเทพแบงค์แบงค์เนี่ยอยู่ในยูทูบเช่นเดียวกันวิธีเข้าเซิร์ฟวีนะครับอยู่ใน playlist นะครับเข้าไปดูได้ใน playlist นะครับเข้าไปที่ช่องผมแล้วกดไปที่วิดีโอแล้วกดไปที่ playlist นะครับวิธีเข้าเซิร์ฟวีทำไมมันถึงไม่เด้งนะครับไปดูได้นะครับผม เซิร์ฟวีผมอยู่คนเดียวเหงาจุงอยู่คนเดียวได้แล้วน้องชาย อยู่คนเดียวก็โดแล้ว โอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้ไปกระโดดตึกมานะวันนี้โคตรเหนื่อยน้องๆโอ้ยปวดหลังมากวันนี้พี่ไปกระโดดตึกมาแล้วก็ไปไปวิ่งมานะวิ่งรอบประเทศมานะครับรู้สึกปวดหลังมากนะครับ ผมกดลิงก์เด้งอ่า โอเคครับทีนี้เราก็จะลง บัตละนะครับบัตละนะครับผมอ่านะตึงๆบอกเลยว่าตึงๆนะครับมาละ โอเค ทีนี้ไม่เกินเว็บสามสิบเราน่าจะได้มาลาตันแล้วนะครับเพราะเรามีแก๊งซานต้าช่วยนะครับแล้วก็แก๊ง แก๊งบูมาเอ้ยแก๊งพ่อบูมานะครับแต่ตอนนี้รอรอตู้ X นะครับบูมาเข้าไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะครับก็อยากให้มันเข้าเหมือนกันเนาะเราจะได้แบบสุ่มกันแบบตึงๆอะไรเงี้ย นะ โอเค มันก็เหมือนความรักอะครับน้องๆพี่ว่ากรอัพถูกไหมครับอัพแพงอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้แพงขั้นเหมือนถึงแบบไอแมวม่วงอะ แมวม่วงมันแพงไม่แบบแพงมันไม่ได้แพงเหมือนแบบพวกคีรัวน้องชาย เออถ้ามันแพงเหมือนพวกคีรัวมันก็จะแบบยากหน่อยใช่ป่ะล่ะ อันนี้มันไม่ได้แพงมากครับน้องชายสามารถเล่นได้ครับเอาไปเล่นได้ ใช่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  เอาไปเล่นแบบตึงๆได้ครับผมประมาณนี้
พี่มีไข่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
มีครับน้องชายมีครับจะซื้อได้นะครับไปซื้อได้นะ พี่ครับรอดีไหมครับดีครับผม รอดีอยู่นะน้องชายแนะนำให้นะครับลองแนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับหรือไม่ก็สุ่มเก็บไว้นะ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับรอเหมาะสมสำหรับการลง story เอ้ยลงอินนะทุกคน รอเหมาะสมมาก โอเค อ่ะอัพก่อน พี่ครับผมกำลังทำภารกิจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสู้ๆครับภารกิจอะไรน้องชาย ภารกิจอะไรครับอืม จัดไปครับน้องชาย ได้เลยครับ อะไรนะ พี่ผมมีเอเลนให้ผมแบกไหมครับ จัดมาน้องชาย จัดมาเลยครับผม ตึงๆ อืม ผมรออยู่เซิร์ฟวีนะครับ ได้ครับ เข้าเซิร์ฟวีได้เหรอ เดี๋ยวบอกตอนแรกเข้าไม่ได้ ตอนนี้เข้าได้ละ ดีใจด้วยนะครับ ภารกิจอะไรภารกิจทำหกดาวหกตาครับ ฮะ ทำภารกิจทำมีฮัก มีฮอกหรือเปล่า มีฮอกหกตาครับ สู้ๆครับน้องชาย เดี๋ยวก็ตึงเองอะเชื่อพี่นะครับผม มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ อี พี สิบเก้า แล้วทุกคน อี พี สิบเก้า แล้ว damage ก็ยังไปได้ไกลอยู่นะครับ เหมือนน้องพี่อะไรอะน้องพี่ทำไม damage น้อยจังอะ แซวกันแซวกัน น้องพี ทำไม damage น้อยจังอะ <laughs> damage น้อยน้อยอะครับนอนนอนเวลสองร้อยทำไม damage น้อยจังเลยอะครับ ทำไมน้องพี่น้องพี่น้อยจังเลยอะครับ โดนโดนโดนใครที่หนึ่งใครมาที่หนึ่งใครที่หนึ่งอะ ไหนดูนี้ใครที่หนึ่ง damage อะไอ้ไดโนเสาร์ทุกคนครับไอ้ไดโนเสาร์ damage เป็นเป็นร้อยล้านอะ เออ damage เป็นร้อยล้านอะไดโนเสาร์อะโอ้โหโคตรเยอะอะเซิร์ฟพี่อยู่ตรงไหนครับในยูทูบเลยครับน้องชาย พี่เรียกว่าภูมิได้ไหมครับได้ครับพี่ครับมีฮอกไม่เข้าตู้แล้วเหรอครับเข้าอยู่ครับแต่ตอนนี้มีฮอกหายากแล้วครับแนะนำให้ซื้อตัวละครที่มหาเทพแบงค์ดีกว่านะครับผมอยากได้ก็ซื้อเลยครับน้องชายมันจะตึงกว่านะครับผมเออนะครับผม สิบตัวละครทำมีฮอกนะครับผม ใช่ทุกคนขายตัวเดี๋ยวแบกเอง <laughs> โอ้โห damage อย่างน้อยอ่ะ อ่าผมลืมเอาเหยี่ยวมาทุกคน ผมลืมเอาเหยี่ยวมา ผมลืมเอาเหยี่ยวมาครับนอนๆแซดเลย เออจะขี่เหยี่ยวซะหน่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องชาย พี่เอเนลกากแล้วครับช่วงนี้มันสุ่มไงอีกอ่าเอเนลมันก็พอเล่นได้นะตอนแรกๆสุ่มยากมากเอเนลเหมาะสำหรับการลง story ครับ ลง story โลกสองอ่ะเหมาะมากนะครับเอเนลโอบิโตะขอให้เข้าถ้าเข้าผมออกไปเซิร์ฟเซิร์ฟบีผมถ้าเข้าผมออกเซิร์ฟบีไปสุ่มเลยผมออกเซิร์ฟบีไปสุ่มเลย ออกเซิร์ฟบีไปสุ่มจะสุ่มได้ยังไงล่ะออกเซิร์ฟบีอ่ะ ตู้จะเปลี่ยนแล้วดีใจขอบคุณครับน้องชาย ตู้เปลี่ยนก็เหมือนใจเปลี่ยนอ่ะเออ ก็ไม่มีอะไรจะให้คนดูมีแต่ใจที่ให้คนดูเท่านั้น นะครับนั้นนหนูๆโอเคครับผมกระโดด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  อ่ะกระโดดครับผม เอ้ยเอ้ย เลฟสี่สิบห้าแล้วนะครับผม มีฮอกเอ้ยไม่ใช่มีฮอก damage นะผมเอ้ยน้องพี damage เอาว่าน้องพีทำ damage คืนว่าเอาว่าเอาว่าขึ้นที่สองแล้วเหรอ แซวก่อนนะ ขึ้นที่ สองแล้วเหรอ เอ้าพิมพ์ไม่ได้อีกอ่ะโอ้โหโคตร sad เลยว่ะคนดูโคตร sad เลยว่ะ <laughs> อ่าผมจะได้โดฟ้าหกดาวแล้วครับหรือลูฟี่ห้าดาวเดี๋ยวโอเคครับสู้ๆครับ ไปเว็บหนึ่งร้อยกับผมไหมครับมาเลยครับน้องชาย ลูฟี่หกดาวตีแอร์ไหมครับไม่ตีไม่รู้เหมือนกันว่าตีหรือเปล่ายังไม่รีวิวเลยครับ พี่กินข้าวยังครับเดี๋ยวจะกินแล้วครับเดี๋ยวรอจบ อี พี ที่สิบเก้าก่อนครับเดี๋ยว อี พี ยี่สิบเดี๋ยวผมจะกินข้าวด้วยนะต้องขอคนดูก่อนละกันตอนนี้ก็จะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมเที่ยงแล้วนะครับพี่ตู้รีแล้วจัดไปน้องชายตัวอะไรเข้าตู้ครับ ตัวอะไรเข้าตู้เหรอ พี่ผมรออยู่อุ้ยน้องรูปแฟนขึ้นมาเนี่ยรูปแฟนหรือรูปแม่วะเนี่ย พี่ตกใจเลยนึกว่าผู้หญิงนะ เออ เอานานๆที่จะมีช่องผู้หญิงมาดูพี่นะ เอาเขามากับแฟนนะดิโอ้โหแซดเลยแซดเลยครับผมนานๆ พี่โอบิโตะเข้าเย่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 ใช่เหรอโอบิโตะเข้า จริงเหรอ พี่ผมครับอ๋อโอเคครับน้องชาย ไหนโอบิโตะเข้าเหรอเข้าจริงปะ ตัวไหนเข้าโอ้ยโอบิโตะเข้าจริงด้วย ไปซุ่ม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 เลยครับน้องชายไปสุ่มในเซิร์ฟวีเลยโอบิโตะเข้าครับน้องชายพี่ไปสุ่มเลยครับ ไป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 พี่ครับผมมีเซตหนึ่งผมทำ damage ได้ จริงครับไม่เชื่อหรอก ทำ damage ได้หนึ่งสองสามล้านจริงเลยเหรออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอบิโตะเข้าอีกแล้วเวลามีคนอยากได้ก็เข้านะครับใช่ ก็ธรรมดาครับน้องชายหล่อเท่ก็เหมือนผมอะผมบอกตัวอะไรเข้ามันก็เข้าหมดอะ เอาผมหล่อเท่เกินเบอร์อะไรเงี้ยเพชรหมดไปฟาร์มเพชรเลยน้องชายพี่ พี่ได้จริงทีเดียวสองตัวเป็นไงเซิร์ฟวีโคตรการันตีนะผมนะผมบอกเลยว่าเซิร์ฟวีมหาเทพแบงค์การันตีอยู่แล้ว สุ่มนะผมตรวจสอบได้เลยครับผมว่ามันได้แน่นอนนะครับนั้นไม่อยากจะโม่ โอบิโตะเป็นตัวติด beta สำหรับลงอินด้วยนะครับแล้วก็ลง rate สาม rate สี่ rate ห้าด้วยนะบอกเลยว่าโคตรตึงไม่อยากจะโม่นะ โทนี่สตาร์คแรกไรคมครับโทนี่สตาร์คคือตัวอะไรจำไม่ได้แล้ว อะไรนะผมมีอยู่ไม่ต้องสุ่มโอ้โหยังไงนะขิงไปอีก แต่ damage ผมตันแล้วทำไมไม่แอดมินไม่เพิ่ม quest damage อ่าแล้วพี่มีอ่าพี่เขาเรียกว่าอะไร พี่มีภารกิจลับนะภารกิจลับนะสามารถฟาร์ม damage ได้ด้วยนะภารกิจลับสำหรับฟาร์ม damage ฟาร์มเพชรได้ด้วยนะครับผมช่องใน TikTok ของผมชื่ออ๋อโอเคครับจำได้ละ โอ้ยตกใจมากเลยนะใจละลายเลยเนี่ย ใจละลายเลยนะ ก็มันน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย <laughs> พี่ครับ จัดเซตลงอินแปดสิบบวกดีไหมดีครับผม ดีมากนะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับมีเดี๋ยวจะมีคลิปลงทุกวันละวันละสามคลิปไปเลยตึงๆบอกเลยว่าตึงๆวันละสามคลิป ดูให้แบบตาเหลือกไปเลยนะผม <laughs> เดี๋ยวเล่นแล้วเล่น เช้ากลางวันเย็นเป็นหลังอาหารเลยไหมล่ะเออนะ ตอนนี้ก็ wave ห้าสิบไอ้ wave สิบห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับอยู่ใน อี พี สิบเก้าแล้วบอกเลยว่าตึงๆอ่า เอ เอฟ เค ใช่ไหมครับผมรู้ทันไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค damage ตันน้องๆจะได้เพชรได้ไง ใช่ไหมเอาแบบ damage ตันแล้วแล้วไม่สามารถรับเพชรได้สินะผมมีภารกิจลับที่ทุกคนไม่รู้นะและทุกคนก็ไม่คาดคิดนะผมผมก็แอบฟาร์ม damage อยู่นะไอ้ฟาร์มเพชรอยู่นะฟาร์มเพชรด้วยนะเดี๋ยวเราดูคลิปใน YouTube ได้เลยเป็น damage ลับนะขนาดไม่มีใครรู้ว่าเอาง่ายๆผมรู้คนเดียวในประเทศไทยแล้วผมก็ฟาร์มแล้วผมจะมาแบ่งปันน้องๆนะเออจะมาแบ่งปันน้องๆว่าฟาร์ม damage ตันแล้วทำยังไงดีครับถึงจะได้เพชรเยอะๆผมมีวิธี นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท นะครับผมไม่อยากจะโม้ นะครับนอนๆ Pro player เหรอครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ Evo อี พี ผมรู้ โอ้ย ไม่ใช่ครับน้องชาย ไปแอบดีกว่า ไปแอบดีกว่า ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไป กำลังกลองกอดขาเธอเอาไว้ พนมสองมือขึ้นกราบปานเธอโปรดอย่าไป บอกเลยว่าโคตรตึง นะผมเดินแบบนี้ไม่ร่วงเนี่ยบอกเลยว่าโคตรตึง นะผมเดินแบบนี้ไม่ร่วงโคตรเก่งอะ่ะเมื่อคุณเหงามากเกินไป นะกระโดดตึงเฮ้ยใครกระโดดมาหาไอ้ไอ้หยุดดิหยุดดิหยุดดิหยุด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 ครับหยุดครับหยุดครับผมบอกให้หยุดครับหยุดหยุดหยุด หยุดครับหยุดครับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หยุดครับ หยุดหยุดผมจะดูตัวละคร อ้าวเองไม่เป็นไดโนเสาร์หรอเองเป็นหมาเหรอเนี่ย ฮะเองเป็นหมาเหรอ เออนะ เป็นหมาที่โอ้คุณก็เหมือนไอโบ้อะ โบ้รู้โบ้เจ็บแต่โบ้ต้องเก็บอาการอะใช่ปะ โบ้รู้โบ้เก็บแต่โบ้ต้องเจ็บอาการอะใช่ไหมล่ะแน่นอนไอโบ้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  นะครับอันนี้นะครับคอยไว้หกสิบเจ็ดแล้วนะครับก็จะสามารถลงมาล่าได้สองตัวกันเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าโคตรตึง นะครับผมอ่ะเฮ้ยมีคีราด้วยเหรอ เฮ้ยมีวาง slow แค่นั้นเหรอ เออวาง slow น้อยจังสองสี่ห้าลงห้าตัวเองเหรอน้องชายพี่ ลง slow ห้าตัวเองเหรอ นะผมมาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยว่าตึงๆนะครับผม พี่ผมไม่ได้มารับตัวจากพี่หลายวันแล้วเออเนี่ยเดี๋ยวก็ลืมจนได้นะครับน้องชาย นะครับต้องรอพี่เข้าไอดีหลักอะน้องภูมิ น้องภูมิบ้างตอนไหนก็มารับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้พี่ทำ challenge อยู่นะครับยังรับไม่ได้เด้อ แต่ข้อมูลยังอยู่ครับพี่ยังไม่ลบครับน้องชาย อืมหรือหรือจะมารับวันจันทร์ก็ได้นะ วันจันทร์ตอนเปิดเรียนอะนะครับสวัสดีครับ อะไรนะพี่แบงค์ครับผมรอพี่ที่อินนะครับได้ครับ วันนี้ผมจะมาเอาละโอเคน้องชายได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับวันนี้พี่ stream ยาวๆครับน้องชาย สิบสองชั่วโมงอะ วันเนี้ยสิบสองชั่วโมงอะ เออสิบสองชั่วโมงตายพอดีอะไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยมหาเทพแบงค์เกินไปมุ้ย นะโอเค อัพครับผมอัพกันต่อ พี่ครับมีฮอกวางแปดตัวให้ตันหมดครับลองได้ damage สามพันล้านใช่เหรอ เป็นงั้นเลยเหรอไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อ นะผมดูนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูผมพาไปดูครับมีฮอกกับโดฟามิงโก มีฮอกกับโดฟามิงโกนะครับนอนๆ ค้างละค้างละ อ้าวเน็ต เน็ตกากเฉยทุกคนครับตอนนี้เน็ตกากแล้วนะครับ ทุกคนต้องรอครับเน็ตมันสวิงครับตอนนี้เน็ตมันสวิงมากเลยตอนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เน็ตมหาเทพแบงค์สวิงแล้วนะครับผม รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง เน็ตผมมันสวิงแล้วตอนนี้ อ่าฮะ บอกต้องต้องว่าทำไม่ได้ ถ้าเธอให้เลิกรัก กันไป ตาในตาตาตา พี่ได้บิวยังครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับผม สามารถสนับสนุนกันได้นะเอออย่าดูเพลินเด้ออย่าดูเพลินเด้อน้องชายอย่าดูเพลินนะครับอย่าดูเพลินนะสนับสนุนนะครับ ครับผม พี่สมัครเรทวันละร้อยเลยไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์นะครับน้องๆน้องๆต้องสนับสนุนกันด้วยนะครับอย่าลืมส่งของขวัญแล้วก็ โดวอกันด้วยนะครับน้องๆโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าตาเมื่อกี้เราไป wave แปดสิบใช่ไหม wave แปดสิบใช่ไหม อี พี สิบแปดอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ wave สิบเก้าอะเอ้ย อี พี สิบเก้าอะต้องไป wave wave เก้าสิบอะพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนละ นะพี่จะ up ข้างบนละพี่จะขึ้นไปข้างบนละ โอเคนะครับกระโดดจ้องย่องย่อง โอเคครับผม ไปเลยเอ้า โดดไปดิโดดไปโอเคโอเคครับผม มาดูบรรยากาศข้างบนครับชมวิวชมนกชมไม้ชมต้นไม้ชมชม monster ชม skill ชมสวยๆนะครับผมรอดูเลยครับผม ตานี้ก็ wave แปดสิบห้าไม่ถึงแล้วครับน้องชายเนี่ยแพ้ละเนี่ย wave แปดสิบเจ็ดสิบหก เรียบร้อยครับผม ฮ่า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  เรียบร้อยครับผม wave เจ็ดสิบหกนะครับสำหรับ อี พี สิบเก้านะครับตอนนี้ก็เวลเจ็ดสิบแปดแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปเวลแปดสิบหรือเปล่านะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับมหาเทพแบงค์ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ wave ที่ยี่สิบละเอ้ยไม่ใช่ อี พี ที่ยี่สิบละนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายนะครับ